รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกเช่นเคยในสัปดาห์นี้ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วน้องๆได้ไปทำอาชีพในฝันกันหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสทำอาหารญี่ปุ่น แถมยังได้ซูชิกลับบ้านอีกด้วย และยังได้ไปทำอาชีพที่น่าตื่นเต้นกันอย่างอาชีพนักดับเพลิง แล้วในวันนี้น้องๆจะมาทำอาชีพในฝันอะไรกันต่อ จะสนุกสนานน่าตื่นเต้นและมีความยากง่ายท้าทายขนาดไหน เราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับกาย
และนัชชา
ในรายการ KidsDiary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ
Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Kidzania
ซาเนีย แล้วเราจะไปทำอาชีพอะไรกันต่อบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ยเย้ นัชชาพี่จะเล่นมายากลให้ดูนะ
อ่ะฮะ
อ่านี่จะมีเหรียญสิบอยู่
อืม
ใส่ไว้มือนี้ ตบมือปุ๊บ อยู่นี่
อืม
ปุ๊บ อยู่นี่ อีกครั้งหนึ่งนะพี่จะวางไว้ตรงนี้ จะกำไว้ ปุ๊บ นี่
โห ทำได้ไงอะคะ
เดี๋ยวพี่ดู นี่
ว้าว สุดยอดเลยอะ
พี่เล่นอย่างเงี้ยนัชชารู้ไหมตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่อาชีพอะไร
ให้ทายว่าอยู่อาชีพมายากล
โอ้โห นัชชารู้ได้ไงเนี่ย
แม่
โน
ก็อยู่นู่นนะ
งั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่าวะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลย เย้
yes
สนใจเรียนมายากลไหมคะ
สนใจครับ
สนใจ
อ่าเดี๋ยวเราเข้ารอบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่จะเป็น Magic Class จะต้องเสียค่าเรียนคนละสิบกิโซนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
โอเค
ไป
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สแกนข้อมือ สแกนข้อมือก่อนเข้าไปนะคะ
มายากลกัน
เดินหน้าข้างหน้าเลยค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> แย่ง นี่นะจ๊ะนี่พี่
โอเค พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทักทายกันแบบชาวเมือง
แล้วค่ะ
Kidzania ก่อนนะคะทำยังไงเอ่ย
ใช่
ค่ะ
ค่ายอ่าขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันสอนมายากลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเป็นอาชีพของนักมายากลกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเรียนมายากลนะคะ เราจะมีการโชว์จากนักมายากลให้ชมด้วย อยากดูไหม
อยากครับ
อยากค่ะ
อ่ะทีนี้เราขอถามความรู้รอบตัวก่อน รู้ไหมคะว่ามายากลคืออะไร
มายากลคือมายากล
ก็คือ
ขอบคุณค่ะ มายากลคืออะไรคะ
มายากลก็คือการแสดงที่เออ
เป็นความลับ
เป็นความลับ
แบบโชว์แบบ
เป็นโชว์แบบ
เหรียญหายอะไรอย่างนี้
ให้เราตกใจ
อืม
ให้เราตะลึง
โอเค เดี๋ยวจะมาขยายความของคำว่ามายากลกันนะคะ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่คิดว่ามายากลมันคือการหลอกเด็กหรือว่าการหลอกลวงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อาชีพมายากลเป็นอาชีพที่สุจริตมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันการหลอกลวงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีนะคะ อาชีพมายากลสร้างความบันเทิงนะคะ ก็คือความหมายของมายากลก็คือการแสดงภาพที่ทำให้เกิดเขาเรียกนะ การแสดงภาพที่ทำให้เกิดภาพลวงตาค่ะ ลวงตาคนดูให้คนดูเห็นในสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ เข้าใจไหมคะ
โอ้โห ดูท่าทางน้องๆจะนั่งฟังกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะเนี่ย จากที่ไม่เคยรู้เรื่องมายากลมาก่อน ก็ดูจะเข้าถึงอาชีพนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องๆคงพร้อมที่จะดูการแสดงมายากลกันแล้ว เราตามไปดูกันเลยดีกว่า
ทีนี้คนดูพร้อมดูโชว์มายากลหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
โอเคนักมายากลพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับโดมินิกโชว์ด้วยค่ะ
ดูท่าทางน้องๆจะตื่นเต้นกับการเปิดตัวการแสดงมายากลกันมากๆเลยนะคะเนี่ย
ว้าว
แหมแหมแหมดูสนใจกันใหญ่เลยนะคะ คงอยากรู้กันแล้วล่ะสิ ว่าพี่นักมายากลเขาเข้าไปหยิบอะไรหลังม่านกันนะ
โอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับโดมินิกโชว์ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมาก
อ่ะทีนี้พร้อมจะรู้ความลับของมายากลไหม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยความลับหรือว่าสอนให้เล่นกลพื้นฐานหนึ่งอย่างนะคะ
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าพันคอมันเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีอะไรเมื่อกี้
สีสายลุง
สีสายรุ้งใช่ปะเขาทำไงเอ่ยโบกสะบัดสะบัดสะบัดแบบนี้แล้วมันก็เปลี่ยนสีเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูความลับกันนะคะกลมันง่ายนิดเดียวค่ะเราจะใช้สองมือของเรานะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับผ้าสีรุ้งเอาไว้แล้วก็ใช้สามนิ้วที่เหลือ นี่ผ้าสีดำเอาไว้แบบนี้ก่อนเห็นไหมทีนี้ถ้าเราไม่ปล่อยสามนิ้วนี้เราสะบัดทั้งวันเลยจะเปลี่ยนสีไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะคะพอเราอยากให้มันเปลี่ยนสีแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็สะบัดด้วยความเร็วเร็วแบบสุดแขนอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยไม่เอาแบบนี้ไม่เอานะคะโบกสะบัดเลยหนึ่งสองสามไปค่ะว้าว
โอ้โห ดูน้องๆ จะตื่นเต้นกับการโชว์มายากลกันใหญ่เลย เอาเป็นว่าช่วงหน้าจะไปสนุกกับอาชีพอะไรกันต่อบ้างนั้น ห้ามพลาดนะคะ